งพูดพูดไม่ใช่ไม่กี่มีไม่กี่หัว นะคือได้มาก็ก็โอเคอะแล้วก็บางคนแม่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามึงจะเป็นสสอีกหรือเปล่าตอนนี้มึงได้ไปสัก สมมุตินะแบบโกงราคากันไปกันมาได้สักสามสิบห้าล้านอย่างเงี้ย ก็พอแล้วแหมมึงเกิดมามึงได้เหนาะๆสามสิบห้าล้านสี่สิบล้านเนี่ยสบายใจห่าแล้วมึงนะครับ เออก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องไปดูอะนะคือตอนเนี้ย เอ่อนักข่าวแนวหน้าหรือนักข่าวหลายที่ที่ผมรู้จักอะนะเขาก็บอกเขาก็พยายามจะไปคุยกับไอ้พวกสสตัวเล็กตัวน้อยอะไรประมาณเนี้ย เอ่อก็บางคนก็ไม่ค่อยคุยอะก็คุยนิดๆแต่ว่าคุยเสร็จเฮ้ยพี่อย่ามาเอาผมไปเป็นข่าวมากไม่ได้นะ แล้วเขาก็แซวกันบอกทำไมอะมึงกลัวเดี๋ยวเขาไม่ให้เงินมึงเหรออะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่พูดจริงๆตอนเนี้ยไม่มีไม่ต้องมาเอียงอายนะไม่ต้องมาเอียงอายทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นโอกาสทำเงิน นึกออกไหมเหมือนกับช่วงช่วงก่อนจะเที่ยงคืนน่ะที่มึงขายกระทงอะกระทงมึงอาจจะขายใบละร้อยบาทก็ได้แต่พอใกล้เที่ยงคืนกระทงมึงจะเหลือแบบสามใบร้อยยังได้เลยมึง นะเพราะฉะนั้นก็ก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ก็ เรื่องเอ่อการช่วงชิงคนที่จะ ได้คะแนนเพื่อจะไปเป็นเอ่อ พูดง่ายๆคือได้ไปเป็นผมใช้คำว่าอะไรดีอะเอ่อเป็นนายกรัฐมนตรีอะเป็นรัฐบาลอะนะครับก็อันดับแรกก็ต้องตอนนี้ที่ตีกันแรงๆอะแรงๆอะก็คือเอ่อภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนะครับก็มีคนถามว่าแล้วเพื่อไทยกับภูมิใจไทยไม่คิดจะกลับมาร่วมมือกันหรือ ผมว่าเขาก็คงดีลกันอยู่นะนะนี่ผมผมผมใช้ common sense ผมเองนะครับเขาคงดีลกันอยู่แหละแต่มันอาจจะยังตกลงอะไรไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างน้อยๆมันมีตัวแปรคือ เอ่อพรรคประชาชน คือถ้าสมมติภูมิใจไทยกลับไปจับมือกับเพื่อไทยเหมือนเดิมเหมือนสูตรเดิมแล้วก็พรรคประชาชนก็เป็นฝ่ายค้านไป ก็เขาอาจจะแบบ อันนี้อันนี้พูดในเชิงรัฐศาสตร์เลยนะครับ เขาอาจจะแบบไม่ต้องมาแคร์ไงเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายพรรคประชาชนเนี่ยมันยื่นเงื่อนไขไว้ว่าถ้าคุณจะเอาเสียงมันไปสนับสนุนพรรคคุณเนี่ยคุณต้องเลือกตั้งภายในสี่เดือนแต่ตอนนี้มันก็มีคนปูดๆมาแล้วบอกว่าเอออย่างเช่นเพื่อไทยก็บอกว่าเฮ้ยสี่เดือนทำงานไม่ทันว่ะขอเป็นหกเดือนแล้วกัน
อืม
ขอเป็นหกเดือนแล้วกันวะอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวเวลามึงมีอำนาจแล้วมึงไม่ลงง่ายๆหรอก ไม่ลงง่ายๆหรอกก็มึงดูแพทองธารดิ ขนาดอยู่ตรงนั้นเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะโดนถีบตกเหวอ่ะ คือมันควรจะต้องรู้แต่ว่าเขาก็ยังถือว่ากูไม่ออกกูจึงกะว่าจะมีปาฏิหาริย์เพลงของกบทรงสิทธิ์น่ะแต่ผลปรากฏปาฏิหาริย์ไม่มีสิทธิ์โว้ย ปาฏิหาริย์ไม่มีสิทธิ์แต่ว่าก็ anyway ก็ก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรแดกดันเขาเยอะนะแต่ว่า คือตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยในพรรคไม่ว่าจะเป็น ภูมิใจไทยเพื่อไทยสองพรรคเนี่ยแบบ ผมว่าทั้งเจรจากับประชาชนหมายถึงพรรคประชาชนเนาะแล้วก็คงเจรจากันเองด้วยว่าเฮ้ยถ้าแม่งแบบ แม่งวุ่นวายมากนะเนี่ยเรามากลับมาจับมือกันแล้วกันกลับมาจับมือกันอ่าผมก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นนะกลับมาจับมือกันเนี่ย เสี่ยหนูอาจจะยอมให้อาชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีไปแต่กูขอกระทรวงอย่างเช่นมหาดไทย แต่ขอโทษเดี๋ยวมึงก็จะมองหน้ากันไม่ติดอีกอะเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยเสี่ยแป้งมันเนี่ย เขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ถ้าถ้ามึงย้อนกลับไปอยู่กับทักษิณอีกทีอะ ว่าทักษิณจะไม่ถีบเหรอวะ แต่ทุกคนบอกไม่แคร์หรอกมึงถีบก็เดี๋ยวกูก็รับได้หรือไม่สนใช่ไหมคือมันคือตอนนี้ในเชิงการเมืองนะผมว่าเป็นการเรียนรัฐศาสตร์ที่สนุกมากเพราะมันเอาการต่อรองของแต่ละคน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 เนี่ยมาต่อรองกัน เออมาต่อรองกัน แต่คนที่รู้สึกว่าจะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรค เพื่อไทยอ่ะคือชัยเกษมมาอยู่ไหน Who are เอ้ยไม่ใช่ Who Where are you เออกูก็หาไม่เจอคือจริงๆอ่ะตอนนี้ชัยเกษมมันควรจะต้องมีมีบทบาทมากขึ้นนะเพราะเขาต้อง suppose ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ถ้าพรรคเพื่อไทยชนะ
ครับไม่เจอ อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีแต่อย่างที่ผมบอกคือก็มีคนคนพูดในในวงการข่าวบอกว่าเออเหมือนกับเขาก็บอกว่าชัยเกษมยังไม่ต้องออกมา มึงอยู่ไปเงียบๆแล้วเดี๋ยวถ้าได้แล้วมึงค่อยมารับตำแหน่งไปแล้วเดี๋ยวที่เหลือกูก็บงการเองอะไรประมาณเนี้ยแต่ชัยเกษมก็บอกนะจะมาบงการเขาไม่ได้นะเป็นคนที่มีจุดยืนนะเว้ย นะกูก็ไม่รู้จุดยืนหรือจุดนอนมันเดินยังเซเซเลยทุกวันนี้ก็ยังเดินเซเซอยู่นะฮะก็ anyway ก็ก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไปทีนี้ เรื่องการเมืองไทยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่รอดูรอดูแล้วก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันทำการว่าจะมีอะไร มากขึ้นหรือไม่ จะตกลงกันได้มากไหม จะแอบไปตกลงกันตอนตีสามหรือเปล่าหรือประมาณนี้ก็นักข่าวนักข่าวก็ คนไหนที่เป็นฝ่ายเจเลแบบสายเจเลอ่ะ มันก็วิ่งตามมันพลาดนะตอนเนี้ยนะครับก็เอาเป็นว่าอ่ะผมพับเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เอ่อ แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะผมว่าไม่ได้